พี่ๆนักศึกษานะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ วันนี้ถือว่าเป็น นะครับที่เราได้ ทำกิจกรรมนะครับ ร่วมกันวันนี้เราจะอยู่ด้วยกันทั้งวันนะครับ ซึ่งวันนี้ต้องต้องกราบขอบพระคุณท่านท่านอาจารย์ธวัชชัยนะครับ แล้วก็น้องๆนักศึกษา ซึ่งปกติแล้ว ค่ายจากนักศึกษาของเรานี่เป็นครั้งแรกนะครับในปีเลย
นี่ก็เป็นครั้งแรกน้องๆก็อาจจะตื่นเต้นนะครับ อาจารย์ก็ตื่นเต้นด้วย ก็ถือว่าเป็นพันธกิจหนึ่งของมหาลัยขอนแก่นนะครับ ที่เราได้มาเขาเรียกว่าโซเชียล
พัตเตอร์ โชกุน อิมค่ะ ต้นหอมค่ะ เดียค่ะ ต้นข้าวค่ะ บอสค่ะ
ดินครับ
ปูครับ ไป
เอ๊ พร้อมยังพร้อมยัง ส่งไปส่งไป เต้นไปด้วยเต้นไปด้วย แมงวันแมงวันแมงวี ให้พูดคำว่า ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ขั้นตอนที่ห้าถูนิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างเลยค่ะ
นี่คือเหงื่อเหรอ เชี่ยเหรอ เพราะตอนที่ผมคิด นี้นะครับทำแบบนี้ครับ
แล้วดูว่าเลือดหยุดไหลหรือยัง ถ้าหยุดไหลแล้วก็คือเรียบร้อยนะคะ ส่วน เราสามารถใช้เข็มเจาะเพื่อให้แผลแห้งเร็วขึ้นได้ไหม
ได้ครับ
ไม่ได้ อ๋อ
มีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจับจ้าแล้วพี่จะยังไงดีคะถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟ
รวมหนึ่ง
ไม่ใช่หนูไม่ใช่
รถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา กระตุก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  รถตุ๊กตุ๊ก รถขึ้นสะพานรถตุ๊กสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา
วันนี้เมนูวันนี้มีข้าวสวยนะครับแล้วก็มี กะเพราไก่
ได้แล้วได้แล้ว ตอนนี้ลงหนึ่งลูกเท่ากันแล้วหนึ่งพี่นับหนึ่งถึงสิบนะอย่าขยับนะหนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด เก้า
ไม่เป็นไรครับ
สีเต็มหน้าปะ
จะความบ้านดู